ก็เดี๋ยวมาสังเกตปุ่มปรับก่อนนะครับ ปุ่มปรับตัวนี้นะครับ ถ้ามาจากโรงงานเนี่ยนะครับ มันจะมี หัวลูกศรของมันอาจจะชี้ขึ้นด้านบนตลอดนะครับ ตรงนี้ก็คือตำแหน่งหัวมันก็คือมีจุดเล็กๆสองจุดตรงนี้นะครับ คือหัวของมัน มันจะชี้ขึ้นด้านบนนะครับ ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ด้วย ตัวนี้ก็ด้วย เวลาเราปรับหมุนเนี่ย เราต้องใช้ไขควงเล็กครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ หมุน เห็นไหม นี่คือหมุนซ้ายสุด นะครับ ผมหมุนซ้ายสุดเห็นไหม หัวเล็กๆ จุดเล็กๆสองจุดเนี่ยมันทิ่มลงมาด้านเนี้ยซ้ายสุด แล้วก็ อ่ะผมหมุนไปขวาสุด อึ๊บ เนี่ยนะฮะ เนี่ย จุดเล็กๆสองจุดตรงนี้นะครับ มันก็จะทิ่มมาด้านขวาสุด เดี๋ยวผมจะปรับไปตรงกลางกันนะ โอเค ตรงกลางประมาณนี้นะครับ ตรงกลางคือขอบตรงนี้ ยังไม่กลางพอเดี๋ยวผมปรับอีก อ่า โอเค วิธีปรับง่ายๆนะครับ คุณ วิธีการปรับจูนน้ำมันนะครับ โดยน้ำมันที่เป็นค่าโรงงานเนี่ยครับ มันจะต้องอยู่ด้านบนสุดตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดตรงนี้ค่าโรงงาน แล้วก็ ถ้าเราจะลดน้ำมันเนี่ย หมุนมาทางด้านซ้ายครับ หมุนมาทางด้านซ้าย ลดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าตรงไหนที่มันโอเคกับเรานะ ประหยัดได้เท่าไหร่นะครับ ลองลดดูนะครับ ถ้าลดมากไปมันก็ดับนะครับ มันบิดไม่ไปด้วยนะครับ โอเค ทีนี้พอเราจะเพิ่มน้ำมันเราก็ บิดมาตรงกลางก่อน แล้วก็ หมุนปรับมาทางขวานะครับ เพื่อที่จะเพิ่มน้ำมัน ตัวนี้ก็จะได้พวกความแรงอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย บิดมาทางขวาเนี่ยครับ บิดมาทางขวาเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ก็เพิ่มไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูนะครับ สุดแม็กก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองปรับดูว่าตรงไหนชอบตรงไหนนะครับ ลองปรับจูนดูนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมกลับมาที่เดิมก่อน ค่าโรงงานก็คือตรงกลางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงการเดินหอบนะครับ ตอนแรกมันจะยังไม่หอบนะครับ เร่งคันเร่งทีนึง นะครับ เริ่มได้ยินเสียงแล้วนะครับ วิธีการปรับเดินหอบนะครับ ตรงนี้นะครับ หอบหนักหอบบาง หมุนลงสุด หมุนลงซ้ายสุด เนี่ยนะครับ มันจะไม่หอบนะครับ มันจะไม่หอบ ทีนี้ถ้าเราอยากได้ยินเสียงหอบ แล้วก็หมุนขึ้นครับ ค่อยๆหมุนขึ้น เนี่ยฮะ เริ่มได้ยินเสียงแล้วครับ นะครับ หมุนไปสุดเลยก็ได้เอา มันแล้วแต่รถคันไหนจะรับได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเหมือนว่าบางคันหมุนไปสุดมันก็ดับนะครับ เราก็ถอยกลับมานะครับ อ่า แล้วแต่คันนะครับ ของผมเอาไว้กลางๆนี้แล้วกัน เดินหอบนะครับ ทีนี้ก็จะมีเรื่องของหอบช้าหอบเร็วตัวนี้นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมหมุนลง หมุนลงมันจะหอบเร็วนะครับ อ่า หมุนขึ้นมาหน่อย หอบช้า หมุนไปอีก อ่า นี่คือเสียงหอบช้าหอบเร็วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะปรับไว้ตรงไหนนะครับ ส่วนตัวผมชอบตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาทำบายพาสนะครับ ก็คือปิดกล่องนี้ไปเลย ไม่ใช้งานเลย ไม่ใช้งานเลย เดี๋ยวเรามาเปิดที่หลังได้เหมือนกันนะครับ แต่เป็นวิธีการปิดกล่อง เดี๋ยวเรามาดูวิธีปิดกล่องครับ ปิดกล่องก็คือเราปิดสวิตช์กุญแจไปก่อนครับ ปิดสวิตช์กุญแจไปก่อน อ่า เสร็จแล้ว บิดคันเร่งขึ้นสุด บิดคันเร่งขึ้นสุด แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจครับ นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยคันเร่งลง ปล่อยคันเร่งลง สังเกตที่ไฟแสดงสถานะนะครับ มันจะกระพริบช้าๆครับ ช้าๆ อันนี้คือปิดกล่องนะครับ กล่องที่เราตั้งไว้ยังไม่ได้ปรับจูนอะไรนะครับ ยังอยู่ที่เดิมหมดนะครับ แต่ว่ามันจะไม่หอบแล้วนะครับ น้ำมันก็ไม่ทำงานนะครับ เราสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไม่มีเสียงหอบนะครับ นะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องก็ทำซ้ำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือปิดสวิตช์กุญแจไปก่อนนะครับ เปิดคันเร่งค้างไว้ แล้วก็เปิดกุญแจมาครับ เห็นไหมครับ ไฟติดค้างคือบอกสถานะว่ามันเปิดอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะ นะครับ มาถึงก็หอบเลยนะครับ หอบจนดับเลยครับ น่าจะแรงเกินไป